ประชาชนที่ได้รับเงินเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ต่างขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือ โดยวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จะทยอยจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมในพื้นที่ สี่ จังหวัด
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.นำข้อมูลครัวเรือนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยากรณีอพยพระหว่างมีสถานการณ์ภัยอันเนื่องมาจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีอพยพตั้งแต่ แปด วันขึ้นไปจะได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาทและกรณีอพยพไม่เกิน เจ็ด วันจะได้รับความช่วยเหลือครัวเรือนละ สองพัน บาทโดยจังหวัดที่ได้รับเงินเยียวยารอบแรกมี สาม จังหวัดได้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และสุรินทร์ผลการโอนสำเร็จรวม หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ ครัวเรือนจำนวนเงินรวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ต่างพึงพอใจที่รัฐบาลช่วยเหลือและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วโดยจะนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายในครอบครัวเพื่อลดภาระค่าครองชีพ
ก็ดีใจมากค่ะที่รัฐบาลช่วยเหลือค่ะอยากขอบคุณท่านนายกนะคะขอให้ท่านเป็นที่รักของประชาชนยิ่งขึ้นไปค่ะจะได้เงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็อยู่กับแม่ก็ได้แต่เงินสูงอายุของแม่แล้วก็พิการของแกส่วนตัวฉันก็ไม่มีบัตรอะไรกับเขาค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมเงินเยียวยาได้มาแล้วครับ รัฐบาลเขาโอนมาให้แล้ว ผมบ่ได้ไปเบิกมื้อนี้มื้ออื่นผมสิไปเบิกผมสิเอามาซื้อกับข้าวกับน้ำกิน ผมดีใจหลายๆครับ
เงินห้าพันบาท อีแม่เบิกมาวังหันเองค่ะ โอ้ยจะแม่นปลื้มภูมิใจอีหลี อันได้มาซื้อหอมกระเทียมอีหยังสารพัดเครื่องใช้ในครัวเรือน แล้วก็ของใช้ซอยให้ลูกให้หลานไปโรงเรียน อันค่ารถค่าลาอีหยังก็ได้รัฐบาลละดูแลบ่ลืมอันชาวบ้านชาวเมืองอย่างเฮาก็จะแม่นปลื้มอีหลีเด้อค่ะก็สิถามว่าแม่ซื้อจังไดก็อยากสิอันนี้เถอะแม่น่ะซื้อแรงอยู่บ้านกลางเด้อจ้า ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้า
ขอบคุณครับท่านรัฐบาลที่ช่วยเหลือจำนวนเงิน ห้าพัน บาทที่เยียวยาจำนวนเงิน ห้าพัน บาทนี้เข้าบัญชีผมแล้วครับเงินจำนวนนี้ผมก็จะใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ที่เหลือเล็กๆน้อยๆผมก็จะให้หลานไปโรงเรียนขอบคุณครับ
ทั้งนี้ยังมีครัวเรือนในสามจังหวัดนี้ที่อยู่ระหว่างรอโอนอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนซึ่งธนาคารออมสินจะทยอยโอนเข้าบัญชีประชาชนผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ได้ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนส่วนผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเนื่องจากยังไม่ลงทะเบียนพร้อมเพย์หรือมีสถานะทางบัญชีไม่ปกติทางธนาคารออมสินและปภ.จะตรวจสอบและเร่งดำเนินการโดยเร็วต่อไป และในวันนี้ปภ.และธนาคารออมสินจะโอนเงินเยียวยาครั้งที่สองให้กับประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว และตราด ปุริมพัฒน์สอนการรายงาน